วันนี้มาทำกล้วยบวชชี เนื้อกล้วยเหนียวหนึบหนับไม่ฝาด น้ำกะทิหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อม วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นกล้วยหักมุกนะคะ ใช้แบบสุกห่ามนำมานึ่งให้สุกก่อนค่ะ นึ่งประมาณ 20 นาทีเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็น จากนั้นมาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเลย ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้ว เราก็นำกล้วยที่เรานึ่งสุกไว้ มาหั่นใส่น้ำกะทิเลยค่ะ หั่นชิ้นขนาดตามชอบได้เลยนะคะ ปุ้ยหั่นประมาณนี้ จะได้สุกง่ายแล้วก็ออกมาชิ้นสวยค่ะ ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมลงไป 4 ใบ ปุ้ยตัดเป็นท่อนๆนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สเลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิจะเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน กล้วยบวชชี น้ำกะทิกลมกล่อมหอมๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วย ถ้าใครไม่มีกล้วยหักมุกก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ